สวัสดีครับ ช่องยายดอก ชาแนล Artiya นะครับ วันนี้นะครับเรามาดูคนงาน <coughs> มาเก็บ ลำไยนะครับที่สวน ไปเลยครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับเขาก็จะใช้มือนะครับ ก็เอา ตะขอเกี่ยวตะกร้า นะครับแล้วใช้มือ ขึ้นไปเด็ด นะครับ ส่วนพอเด็ดลงมาแล้วนะครับเขาก็จะเท ลำไยนะครับ ข้างล่างบรรดาเมียก็จะเป็นคนนั่งจัดใส่ตะกร้า นะครับผม นะครับ คนผัวก็จะขึ้นไป นะครับอันนี้เป็น ลำไยนะครับ ลูกเท่านี้ครับผม เนี่ยนะครับ ก็จะเด็ดจนเกลี้ยงนะครับ ตรงนี้นะครับข้างล่างเขาก็จะแยกนะครับเพราะว่าลำไยในหนึ่งพวงนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะ ลูกใหญ่ทุกลูกนะครับ
เอาตรงนั้นมา แล้วก็จับมันมาทางนี้ไปด้วยแล้วก็กลับมาแล้วมาทางนี้แล้วก็ย้อนกลับขึ้นไว้ไก่เดียวกันเมื่อกี้ก็ลงขึ้น มาคนงานก็จับหมด
อันนี้คือผลงานเมื่อเช้านะครับ เห็นไหมฮะเมื่อเช้ายังอยู่เต็มต้นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เรียบไปฝั่งหนึ่งละ นะครับ ก็ ทยอยเก็บไปเรื่อยๆ นะครับตอนนี้รังก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ แต่ละกลุ่มเขาก็จะได้ค่าเก็บตามจำนวน รังที่เก็บนะครับ มาดู เห็นไหมฮะ ลูกประมาณนี้ครับ เล็กก็มีนะครับใหญ่ก็มีปนๆกัน
ขาดต้องมันขาดเยอะนะ258เลยนะ ขาด258เลยนะ
ចាំតមានយ៉ាត់ចាញ់យ៉ាត់ចាញ់គេ
152.
ដល់ផ្ទះបណ្ដោយ។